นี่คือเสมียนประจำบริษัทของเรานะครับ เขามีความสามารถหลายอย่าง ทำคอกไก่ ทำที่หลบเมีย
ครับ
กูชินั่งท่าเลย
เอ็ดดี้เป็นคน
ไม่แกะไม่แกะ
ลายมือเอ็ดดี้เด้อที่
ครับ
ส่งสบู่ส่งอันนี้ไปให้พี่ให้น้อง นะครับ ส่วนสองคนนี้กำลังแพ็คสบู่
สวัสดีค่ะ กำลัง
กำลังเฮ็ดกล่
แพ็คสบู่ เรียกว่าสบู่พิเศษ
องไปรษณีย์
ส่ง
เอาผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาสั่งเข้ามาครับเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยถ้าหลังปีใหม่ไปแล้วมันสิมีค่าจัดส่ง ตอนนี้เขาจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ
ฟรีฟรีสำหรับปีใหม่
ฟรีครับฟรีสำหรับปีใหม่นี่ ส่วนไอ้ดีมีหยัง สิส่งให้ฟรีบ่ ไก่ตีมีบ่
นี่ก็ใจครับ
บ่
กับคลิป ฮ่า
ฝากไปหาพี่ FC ทางเชียงใหม่หน่อย
โอ้
ขอบคุณหน่อย
ยินดีด้วยครับขอให้ธุรกิจของพี่300 ไร่ประสบความสำเร็จครับ
ปลูกเผือกปลูกหยังแน่ก่อน
ถ้าพี่ใช้
สวนส้ม
ปุ๋ยเฮงเฮง ซุปเปอร์นาโน
รับรองเผือกใหญ่เลย
ขายดีก็โอเคครับ
ให้ระมัดระวังคันสีดใส่ต้นส้ม
ต้องออกไอ้คันนี้
ว่าสั้นโลนใส่บักแอวนี่ลาก <laughs> แอวลากออกมาบ่ได้เด้
แม่นใจเผือก
หมากไง <laughs> เพิ่งสองสาวนี่ <laughs> โอ้เนาะ นี่ไงนี่ไงครับ
ไม่เคยแพ็ค เคยแพ็คแต่สามีก็เลยไม่เคยแพ็ค
นี่ก็ดึงขึ้นมานี่โอเคครับแบบนี้แหละ
ตีขึ้นมาอ๋อ
อันนี้พี่ สมจิต
พี่สมจิต
แสนทวีนะฮะ
ส่งให้สั่งสบู่โหลหนึ่ง
พี่สมจิตแสนทวี อำเภอแม่แตง
โอ้เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เจ้าของสวนส้ม300ไร่
ครับ
และเผือก
อันนี้ฝีมือแอดดี้ครับ
ส่งมาเลเซียเพิ่นเฮ็ดส่งออก
อย่าลืมส่งไม้กับพี่เด้อครับเด้อทางหนองคาย
เมื่อเอ็ดดี้แต่งงานกับยายแขกเพิ่นสิเอามาเป็นของขวัญให้
ผมว่าที่จะแตกอีกอย่าง
เอาเผือกมาให้
บ่
เอาเปลือกส้มก็ได้
ส่วนมันนี่เอามาให้สายัน
ทำไมอ่ะ
เอา เมียสายันมันเด้ชอบมัน
แล้วเอา
เมียเอ็ดดี้ชอบเผือก <laughs> ถ้าชอบเผือกกูไม่เลือกถ้าชอบมันนะกูเอา
น้องดาวเอาอะไร
<laughs> น้องดาว
เอาอะไรก็ ได้ที่แอดดี้ไม่เอาคือมาแล้วล่ะ
เอาอะไรก็ได้ที่เอ็ดดี้ชอบก็คือ
เผือก
พวงหรีด
โอ้ยเนาะ
หรืออะไรมั่ง ทาสบ่ที่ซื้อทาสให้เขาไว้วะดิ
ต้องเป็น14ใช่ไหม
นะ
14เหรอ
12ครับ
โอ้ยเนาะ
12
เอาครับพี่ อดีตจะฝากพิเศษไปให้สองเลย
อ๋อ
พี่ขมจิตครับ
เอาอย่างนี้ใครสั่งวันนี้ เอาประกาศไปก่อนใครสั่งวันนี้ให้แถมให้อีกเท่าไหร่น้องฝน
เป็น12
เป็น14พอดี
14เนี่ยพิเศษ
พิเศษพิเศษ
สำหรับวันนี้วันเดียวค่ะ
วันนี้วันเดียวนะครับ
ถ้าใครสั่งมาวันนี้ได้ไปเลย14แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
14ก้อน เพราะว่าของพวกเราหมดแล้ว
ก็ยังไม่หมดมีอยู่
ยังอีกอยู่บ่หลายนะครับยังอีกบ่หลายลังแต่ว่ามื้ออื่นสิเข้าโรงงานแต่เช้า
ถ้าสั่งวันนี้ประมาณถึงบ่าย 3 โมงหมดโปรนะคะ
โอ้ คือเร่งรัดแท้วะ
ต้องสั่งด่วน บ่าย 3หมดโปรตอนนี้ให้14
กำลังแพ็คนะครับนะ พี่น้องผู้สั่งเข้ามานี่สบายใจได้ครับกำลังส่ง มื้อเช้าส่งไปแล้วพี่กันตนา อยู่ ชลบุรี นะครับส่งไปแล้ว ส่วนนี้นี่ก็เป็นเสมียนประจำนะครับ เขาน้ำมันอื่นมากินนะกินข้าวสากปีเดียวเที่ยเดียว
ต้องสั่งด่วนนะคะวันนี้ ได้14นะคะ วันนี้วันเดียวค่ะ
วันเดียว สั่ง1โหลแถมไปอีก2ก้อน
เป็น
พิเศษพิเศษสำหรับ FC เรา
ถึงบ่าย 3 โมง
นะครับ
จนถึงบ่าย 3
ราคาถูกมากครับจากปกติ ก้อนละ130ท่านโทรเข้ามาท่านจะรู้ว่ามันถูกมากๆเลยครับ
60 บาท ก้อนละ
ถูกมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับ FC ของเรา นะครับนี่สบายใจได้นี่หลักฐานการส่งการโอน มีแล้วขอบคุณผู้ที่โอนตังเข้ามาแล้วนะครับขอบคุณหลายๆสั่งผู้ละโหล2โหลโอ้ยดีใจหลาย
ก็ส่งสบู่ให้ปั๊บเลยค่ะ
ครับครับครับ รับรองว่ากอดกันบ่ว่างเลยบัดนี้ผัวกับเมียบ่มีกินที่บ่พึ่งประสงค์ ลูกเขยถูสบู่หอมฮอดพ่อเฒ่า
ปีอย่างก็ที่อยู่จังไม่นะ
อันนี้ได้เศร้าเหม็นไปครับแต่ฟัดใส่นี่
ครับน้องดาวเบิ่งเอา
ถามน้องดาวเบิ่งเอาคือไปถามเขา
เอามันดมทุกมือเนาะ
ดมหยังครับ
ดมซาเป้ไว้มันตก
<laughs> เป็นไหนดม น้องดาวดมได้ดมอยู่บ่
ได้ดมอยู่ครับ
ดมหยังเขาครับ
ดมตดนั้น
<laughs> ดมตดมันหอมบ่
เว้ย
ขนาดสบู่แห้งๆนี่ตดยังหอม
แม่น
<laughs> เอาไว้ซ้ำนี่ครับกำลังส่งให้เด้อ อันนี้ของพี่อะไร
พี่เขากินเชียงใหม่ฮะ
อ๋อ FC เชียงใหม่
พิเศษครับพิเศษ
พิเศษเลย
วันนี้วันเดียวพิเศษ14
อันนี้เพิ่นสิสั่งเฮงๆซุปเปอร์นาโนพร้อม อยากทดลองว่าซั่นไล่สม300ไร่เนาะเผือกอีก นะครับ เป็น FC ที่ติดตามช่องสายัณห์ วันรุ่งมาโดนแล้ว
รีบโทรด่วนวันนี้วันเดียวนะคะ ถึงบ่าย 3 โมง
วันนี้ใครโทรเข้ามาวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ของแถมถ้าโทรวันนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษเลย นาทีทอง